เดี๋ยววันนี้ไปปิดทองทำบุญสนามช้าง รอเลย
เบอร์ 4โทษครับคนบุรีรัมย์เบอร์ 4นี่ครับ
บ้านกรวดอำเภอหนองกี่ อำเภอพุทธิสงฆ์อำเภอหนองหงส์อำเภอปากคำ พลับพลาชัยโนนสุวรรณบ้านด่าน โนนดินแดงบ้านใหม่ชัยพจน์แคนดงเฉลิมพระเกียรติ บ้านส่วนจังหวัดก็ ตามธรรมเนียม 30,000 บาท สัมพันธ์นะครับ ท่านสามารถมารับเอกสารได้นะครับแล้วก็นำเอกสารนั้นไปกรอกราย เงินได้บุคคลธรรมดานะครับ ย้อนหลัง3 ปีนะปี 2564
ลูกน้องไปยัง ไปแล้วตามไปเลยวะไม่ต้องรอทำไมเราถามหามันทำไมเราไปครบยังถามก่อนนะ
ขอให้ท่านมาเข้าด้านหน้านะครับ และหนึ่งท่านจะผู้สมัครหนึ่งท่านจะมีผู้ติดตามนะครับหนึ่งคนได้นะครับอำเภอพุทธิสงฆ์ อำเภอปากคำ อำเภอพลับพลาชัยอำเภอนาโพ อำเภอชำนิกับเจ้าหน้าที่ของเรารับทราบนะครับโดยทั่วกัน นะครับ ตรวจสอบความถูกต้องเพื่อความสะดวกและลด สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัด เป็นเงินจำนวน 2,000 บาท ส่วน
นี่ครับไอ้นี่เขาไอ้นี่เป็นพวงมาลัยรองนายกไม่รู้ไหม
เข้า
ครับ
จากที่ไหนคะ จากอำเภออะไรคะ
เขต
เป็นหนังดอก
อำเภอกระสัง3 เขต
จ้า
อำเภอลำปลายมาศ
โอ้ยคุณพ่อขอบคุณหลายๆค่ะ
3 เขตและอำเภอสตึกนะครับ
คุณพ่อคุณ
ก็
ขอบคุณหลายๆค่ะ
อยู่
พ่อใหญ่เจ้าได้หรือปี เอาเอ้ยพ่อใหญ่เลย
ไปกับไป
ของแท้ไหม ของแท้100% เปอร์เซ็นต์ตัวเนี่ย
ว่าไม่เมื่อกดไว้การปลา
มือ
เลขสี่นะครับอามินตะพุทธ เลขสี่เลขสวย
อย่าลืมสีนะ
โอ้ยเด็กงามครับไม่ใช่ว่าไหวหรอก
โต
ไปยื่นบัญชีทรัพย์สินค่ะแล้วก็ตัวนี้จะเป็นกำหนดการประชุมของกกตในวันที่ 28 ธันวาคมนี้แล้วก็ตัวนี้จะเป็น
รวดเร็วนะเพื่อความรวดเร็วในการ รับสมัครรับเลือกตั้งนะครับ เดี๋ยวประชาสัมพันธ์ให้กับ
แต่วิ่งได้ใช้วิ่งได้หรอ ได้ดีครับ
โอเคครับได้ครับ ขอบคุณ
นโยบายก็คือเราสานต่อนโยบายเก่าที่เราทำไว้อยู่แล้วนะครับ ตอนนี้เราทำได้อยู่ประมาณสัก 60 กว่าเปอร์เซ็นต์แล้ว ครับ อาจจะมีโครงการมีนโยบายเพิ่มอาจจะเป็นเรื่องน้ำดื่ม น้ำสะอาดของ พี่น้องชาวประชาชนชาวจังหวัดบุรีรัมย์ ก็จะอาจจะเพิ่มเติมอีกนโยบายหนึ่งนะครับ
มีกังวลเรื่องความรุนแรงเรื่องอะไรบ้างไหมคะ
ไม่ครับไม่ เรา หาเสียงโดย เรียกว่าโดย ความชอบธรรมโดยประชาธิปไตยอยู่แล้วนะครับ ก็คงจะไม่มีความรุนแรงเหมือนจังหวัดอื่นนะ <laughs> ไม่มีนะครับ
มีแต่ happy
ครับหาเสียงกันโดยบุรีรัมย์หาเสียงกันแบบ happy อยู่แล้วครับไม่มีการที่จะมา ใช้ความรุนแรงอะไรไม่มีครับ
ที่ข่าวตูม
มั่นใจไหมครับว่าจะได้รับเลือกตั้งพร้อมสมาชิกทั้ง42 เขต
ทุกจังหวัด
ใน สมาชิก 42 เนี่ยผมมั่นใจนะครับเพราะว่าสมาชิกของเราแต่ละคนเนี่ยลงพื้นที่หนักนะครับ โดยเฉพาะช่วงที่ผ่านมาก็ดูแลพี่น้องประชาชน ทุกคนอย่างดีนะครับ โดยเฉพาะตอนช่วงโควิดเนี่ยเราทุ่มเท กำลังกายกำลังใจทุกคนนะลงไปช่วยเหลือกัน อย่างเต็มที่ทุกคนครับ
จังหวัดอื่นก็มีการพรรคการเมืองใหญ่เข้ามาหาเสียงช่วยลูกพรรคอะไรต่างๆคึกคักบุรีรัมย์เนี่ยมันมีความเป็นไปได้ไหม
โอ้อันนี้ไม่ทราบเลยครับ มีพรรคการเมืองเข้ามาไหมอันนี้ต้องดูพรรคอื่นด้วยครับ ส่วนของเราเองก็หาเสียงในนามของคนบุรีรัมย์ครับเพราะธรรมดาครับการเมืองต้องมีคู่แข่งอยู่แล้วครับ ก็ไม่ได้หนักใจฮะ ก็ถือว่าเราแข่งขันโดยประชาธิปไตยนะครับ ไม่มีอะไร
จะสานต่อให้เลย
โอ้ย นโยบายนี้ทำไม่ได้ฮะก็คือเรามีนโยบาย ช่วยเหลือประชาชนตามกรอบนะฮะตามกรอบของระเบียบของอบจ. งบอบจ.มีทั้งหมด650 ล้านนะครับ จะไปช่วย 1,000-2,000 ล้านเป็นไปไม่ได้ นะครับก็ทำตามกรอบและระเบียบของราชการที่กำหนดไว้